สวัสดีครับ พบกับเรากับจ่องก้นไตนี้นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆครับ มารู้เรื่องของสรรพคุณของ ต้นต้อยติ่งครับ ต้นต้อยติ่งนะครับก็เห็นกันมากมายนะครับ มันอยู่แถวลานดินนะครับ แถวกลางบ้านกลางเล่นนะครับหรือว่าพื้นที่ว่างๆนะครับ ก็ตอนเล็กๆนะครับ ผมก็เอามาเล่น สนุกสนานนะครับเอามาแช่น้ำครับ ตามภาษาเด็กที่ว่า เด็กมันนอกนะครับเล่นง่ายๆนะครับ นี่ครับไม่ได้ใส่น้ำหนึ่งปอกแป๊กปอกแป๊กปอกแป๊กนะครับ เสียงดังกายระเบิดนะครับ ก็สนุกกันแหละครับ พอเม็ดกระทบกับผิวหนังก็รู้สึกแสบๆนะครับ บางทีก็ตกใจนะครับแต่ว่าก็ชอบเล่นกันชอบเล่ตอนที่ว่า เม็ดมันปีแตกกับทำไมน้ำกระเด็นนะครับ เปลี่ยนเสียงดังนะครับ ก็น่าเปิดเปื้อนดีตอนเด็กๆนะครับ ก็เรามาดูเรื่องสรรพคุณของ ต้นต้อยติ่งนะครับ รากครับนำมาต้มดื่ม กินได้นะครับ ใช้ดับพิษไข้ครับ ลดอาการร้อนใน ช่วยขับ เยี่ยวนะครับหรือว่าขับปัสสาวะนะครับ แล้วก็ยังช่วยในการบรรเทาอาการไอนะครับ แก้เสมหะนะครับช่วยเจริญอาหารนะครับ ส่วนใบนะครับใบจะนำมาบด ก่อนที่เราจะมาทารักษาแผลนะเป็นแผลสดแผลเปื่อย แผลที่มีน้ำหนองได้นะครับ หรือว่านำใบมาเคี่ยวๆนะครับแก้อาการปวดฟันนะครับ ดอกครับดอกของต้นต้อยติ่งก็คือ สามารถที่ จะไปต้มหรือว่าชงดื่มป้องกัน ช่วยดับพิษไข้นะครับบรรเทาอาการไอนะครับ บำรุงสายตาและก็บำรุงผิวพรรณนะครับ เม็ดแก่นะครับ เพราะว่าปีแต่นะครับก็จะเก็บเม็ดมาร่วมกันนะครับ แล้วก็มาโปะแผลก็ที่เป็นน้องนะครับ จะช่วยในการดูดซับ น้ำนองทำให้แผลแห้งเร็วได้นะครับ ส่วนเม็ดสดนะครับเม็ดสดจะปั้มมาบดผสมกับน้ำนะครับ เดี๋ยวจะมาทารักษาฝ้าหรือว่าลด ริ้วรอยบนใบหน้านะครับ ต้นต้อยติ่งนะครับที่หลายๆคน เห็นว่าเป็นวัชพืชนะครับ แต่ก็ยังมีสรรพคุณดีๆ ในตัวของมันเองครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับขอบคุณครับ